สวัสดีครับ ครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีฝนตกหลายพื้นที่ ก็ขอให้ทุกๆ ท่านโปรดระมัดระวังนะครับ เรื่องดินฟ้าอากาศ ลมฝนต่างๆ ก่อนที่ฝนจะมาเข้าหน้าฝนแล้วก็ให้เก็บสิ่งเก็บของนะครับ เก็บสิ่งของต่างๆ และก็ให้ระมัดระวังอย่าอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ หรือที่โล่งแจ้ง ป้ายโฆษณาใหญ่ๆ ครับ สำหรับวันนี้ก็ดูท้องฟ้าครับ มืดทะมึน ดำทะมึนมาแล้ว แถวทางจังหวัดเลยก็คาดว่าคงจะตกแล้วครับ ท้องฟ้ามืดทะมึน ดำมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน ครับ ก็มีทางกรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุตุนิยมวิทยาก็เตือนอยู่นะครับ ว่าอาจจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ หลายจังหวัดนะครับ ครับ ส่วนทางภาคอีสานคาดว่าก็คงจะเป็นทางจังหวัดเลย หนองบัวลำภู กาฬสินธุ์ไปประมาณนั้นครับ ภาคต่างๆ ก็คงจะตกเช่นกัน เพราะคงจะเข้าฤดูฝนแล้วแหละครับ ขอให้ทุกๆ ท่าน เก็บสิ่งเก็บของนะครับ ดูแลของของตัวเองครับ ก่อนที่จะเกิดภัยต่างๆ เราต้องช่วยเหลือตัวเราเองก่อนครับ สำหรับที่นี่วันนี้ท้องฟ้าขณะนี้เวลาประมาณ 14 นาฬิกากว่าๆ ก็ได้ถ่ายทำที่อำเภอชุมแพครับ ตอนนี้ที่อำเภอชุมแพท้องฟ้ามืดทะมึนมาแล้ว แต่ฝนก็ยังไม่ลงนะครับ มองไปไกลๆ ก็คงจะตกแล้วแหละ ทางจังหวัดเลย ทางเหนือนะครับ ทางเหนือครับ ท้องฟ้ามืดทะมึนเลยครับ ดำทะมึนมาแล้ว เริ่มมีลมมา แต่เมล็ดฝนยังไม่ตกนะครับ ครับ ก็ขอให้ทุกๆ ท่านเข้าสู่หน้าฝนแล้วนะครับ อีกรอบครับ เก็บสิ่งเก็บของครับ ระวัง อย่าอยู่ที่โล่งแจ้ง และอย่าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ และอย่าอยู่ใกล้ป้ายโฆษณาใหญ่ ให้ระมัดระวังตัวครับ ทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องลม เรื่องพายุ มาแป๊บเดียวก็ทำให้เสียหายได้มากมายครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ อย่าลืมครับ กดติดตาม กระทืบไลค์ กดแชร์ ถ้าถูกใจครับ ผิดพลาดประการใดคำเดิมครับ ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยเหมือนเดิมครับ ดูภาพครับ ดำทะมึนครับ ครับ ขอบคุณ สวัสดี